ยา เพราะฉะนั้นพอคุณครูบ่นมาว่าลูกนั่งไม่ค่อยนิ่ง ใจของตัวเราก็รู้สึกในฐานะแพทย์ที่รักษาก็จะบอกว่า ถ้าคุณครูไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่มากแล้วก็ปล่อยมันไปเถอะ พ่อแม่ก็รับทราบ บอกคุณครูว่าพ่อแม่ก็กำลัง work เรื่องนี้อยู่ พ่อแม่รับทราบถึงปัญหาของลูก แต่ขอให้คุณครูช่วยลูกในข้อต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วหมอก็ให้จดหมายไปแล้วใช่ไหมคะว่าคุณครูจะสามารถทำอะไรได้บ้างในห้องเรียนใช่ไหมคะ อยากให้พ่อแม่อย่ากังวลมาก แน่นอนคุณครูทุกคนอยากให้เด็กนั่งเงียบๆเรียบร้อย แต่บางทีคือจริงๆแล้วธรรมชาติของเด็กมันจะนั่งเงียบๆเรียบร้อยตลอดเวลาไม่ได้ เราไม่จำเป็นจะต้องกังวลไปแบบครู ยกเว้นถ้าลูกของเรามีพฤติกรรมดื้อต่อต้านอาละวาด รบกวนทุกคนในห้องจนกระทั่งห้องเนี่ยเราก็เรียนไม่ได้ไอ้อย่างนั้นเราค่อยกังวล แต่ถ้าคุณครูมาบอกว่าลูกเหม่อบ้าง ลูกนั่งไม่นิ่งบ้าง ลูกคุยกับเพื่อนบ้าง ลูกเล่นบ้าง โดยทั่วๆไปแล้วอ่ะ ถ้าลูกเราไม่ได้เกเรนะ ปล่อยมันไปเถอะ ไม่ต้องคิดมาก คือชีวิตพ่อแม่มีเรื่องให้คิดมากอีกเยอะนะ เพราะนั้นเรื่องนี้ถือว่าธรรมดา แล้วก็ช่างมัน แต่ขอให้คุณรับทราบ บอกคุณครูว่าคุณกำลังดูแล คุณกำลังฝึกลูกอยู่ คุณครูก็จะได้สบายใจนะคะ โอเคไหมนะ แล้วเราก็ค่อยใช้ยาเมื่อจำเป็น เมื่อไหร่จำเป็น อันนี้ก็เป็นคำถาม จำเป็นก็คือมีพฤติกรรมที่วุ่นวายในชั้นเรียน จนกระทั่งรบกวนเพื่อนคนอื่น หรือจนกระทั่งเขาตั้งสมาธิไม่ได้เลยแล้วการเรียนเขาตก เรื่องที่สองตัวบ่งชี้ก็คือว่าการเรียนตกจริงๆ ถึงแม้ว่าจะไม่มีพฤติกรรมที่แย่ตามข้อที่1 แต่วอกแวกไม่มีสมาธิเลยใจลอย งานไม่เสร็จงานช้า การเรียนตก หรืออันที่สามไปอยู่บ้านแล้วพ่อแม่ต้องมาคอยจัดการตลอดเวลา พ่อแม่ต้องมาคอยเขาเรียกว่าไงอะมาคอยเตือนมาคอยสั่งแล้วพ่อแม่ก็อารมณ์เสีย พ่อแม่ก็เหนื่อย แล้วเด็กก็รู้สึกตัวเองแย่ไอ้อย่างนั้นเราค่อยกินยา โอเคไหมคะนี่เป็นข้อตกลงหมออธิบายว่าควรจะต้องทำแบบนี้นะ